นี่ก็จะเป็นการมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องเก่าเล่าใหม่ คือเรื่องที่เราเคยเขียนเอาไว้ เมื่อตอน ประถม ซึ่งบางเรื่องก็อาจจะหายไปแล้ว บางเรื่องก็ยังอยู่ และวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่เราทำหายไปแล้ว และเราจำรายละเอียดได้แค่เล็กน้อยเท่านั้น ชื่อตัวละครหรือว่าอะไรเนี่ย จำไม่ได้แล้ว แล้วก็มีการเสริมปรุงแต่งเดิมจากอันเก่าด้วย เพราะว่าอันเก่าเนี่ยมันไม่มีตอนจบ เราก็เลยไปเสริมใหม่ ฉะนั้นมาเริ่มกันเลย เริ่มเรื่องก็คือมีกลุ่มนักสืบเจ็ดคน เข้าไปสำรวจในเขตป่ากักกันแห่งหนึ่ง เพราะว่าก่อนหน้านี้ มีข่าวว่ามีกลุ่มเด็กกลุ่มหนึ่งหายตัวไปหลังจากที่เข้าไปในป่าแห่งนี้ ซึ่งก็ลักลอบเข้าไป พวกเขาก็เลยมานั่งจุดกองไฟหารือกันว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ก็มีคนหนึ่งเนี่ยพูดขึ้นมาว่าที่เนี่ยมันมีตำนานตัวประหลาดอยู่ ซึ่งไอสัตว์ประหลาดตัวเนี้ยมันเป็นรูปร่างคล้ายๆหมาป่านะ เราจำชื่อมันไม่ค่อยได้แล้ว มันเป็นชื่อเรื่องด้วย ชื่อมันยาวประมาณ ห้าถึงหก พยางค์ได้อะ แน่นอนว่าเราจำไม่ได้นะ ชื่อแปลกๆ ซึ่งหัวหน้ากลุ่มเนี่ยก็บอกว่า โอ๊ย มันไร้สาระ แต่ว่าคนในกลุ่มเนี่ยบางคนก็เชื่อ แต่บางคนก็ไม่เชื่อเหมือนหัวหน้า จากนั้นทั้งเจ็ดคนเนี่ยก็แบ่งทีมไปสำรวจกันในแต่ละแห่งของป่า ตอนนั้นเนี่ยเป็นตอนกลางคืนแล้ว มีคนนึงเดินไปสำรวจ อยู่ณจุดแห่งหนึ่งเขาก็เดินไปเรื่อยๆ จนหลงกับเพื่อนอีกคนนึงที่ตามกันไป เพราะว่ามันต้องไปเป็นคู่ๆ จะได้แบบช่วยกันได้ คนนั้นเนี่ยเขาก็เดินไปเจอคราบเลือดไหลเป็นทางยาวอ่ะ เขาก็เดินตามเลือดไป จนไปพบกับเด็กคนนึงก็คือเด็กในข่าวนั้นแหละที่หายตัวไป สภาพของเด็กคนนั้นเนี่ยก็คือถูกตรึงไว้ที่ผนังหิน แบบโชกเลือดมีแต่รอยขีดข่วน ท่อนล่างเนี่ยก็คือขาดออกจากตัวไปแล้ว เขาตกใจกลัวเป็นอย่างมาก แล้วก็กรีดร้องออกมา ซึ่งเขาก็เริ่มวิ่งหนีโดยทันทีนะ ไม่ต้องรอไม่ต้องดูอะไรทั้งนั้น วิ่ง วิ่งอย่างเดียว แล้วก็รู้สึกว่าแบบมีอะไรบางอย่างวิ่งตามมาอย่างรวดเร็ว ซึ่งเขาไม่คิดที่จะหันไปดูเลยว่ามันคืออะไร เขาวิ่งสุดชีวิต แต่สุดท้ายก็โดนกรงเล็บขนาดใหญ่พุ่งเข้ามาตะปบหน้า โดยที่ไม่ทันตั้งตัว เขาเหลือบเห็นมันแค่แบบผ่านๆเท่านั้น ยังไม่ทันจะรู้อะไร คือเหมือนสติก็หลุดไปเลย ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งไปสองคนเดินทางไปทางภูเขา ขึ้นไปแถวๆเชิงผาเพื่อไปดูในมุมสูงว่ามีอะไรเกิดขึ้นไหม แต่เขาก็ดูแล้วว่าไม่มีอะไรเป็นพิเศษแล้วก็กำลังจะเดินไปสำรวจที่อื่นต่อ ทว่าคนหนึ่งเนี่ยก็เผลอ เหยียบไปตรงริมผาจนเกือบจะตก แต่ว่าโชคดีที่เขาไหวตัวทันแล้วก็ยันตัวขึ้นมาได้ และนั่นทำให้ทั้งสองเนี่ยก้มลึกมองลงไปในหุบผาแคบๆข้างล่าง ก็เพราะว่ามีศพเด็ก ที่อยู่ในข่าวอีกคนหนึ่งถูกแทงด้วยไม้หนาม แล้วก็มีร่องรอยการถูกโจมตีจากสัตว์ป่าอย่างสาหัสตายอยู่ ขอคัดไปช่วงท้ายเลยนะ เพราะว่าช่วงกลางเนี่ยเราแต่งไม่จบ แล้วมันก็หายสาบสูญไปแล้ว แล้วเราจำเนื้อเรื่องไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นช่วงท้ายเนี่ยอาจจะเป็นส่วนที่เราแต่งเสริมขึ้นมาจากอันเก่า ก็มาเริ่มกัน ช่วงท้ายก็คือหัวหน้านักสืบเนี่ยสามารถหนีกลับออกมาได้สำเร็จ พอก็ผ่านรั้ว ตะข่ายลวดที่เจาะเป็นรูตั้งแต่กลุ่มเด็กกลุ่มแรกเนี่ยที่มาตายที่เนี่ยแอบลอบเข้ามา พร้อมกับนักสืบสาวอีกคนนึงที่ยังเหลือรอดอยู่ แต่ว่าสภาพของเธอก็ปางตายมาก ก็หนีออกมาถึงลานจอดรถด้านหน้า พวกเขาก็หลบอยู่หลังรถคันนึง ในขณะที่เจ้าสัตว์ประหลาดเนี่ยหลุดออกมาและกำลังไล่ล่าเขาทั้งสอง ด้วยความอาจหาญของหัวหน้านักสืบเนี่ย เขาก็เลยหยิบท่อนท่อเหล็กอันยาวมา แล้วก็พุ่งเข้าสู้แบบเตรียมใจ ก็คือ รอดหรือไม่รอดเนี่ยคือเตรียมใจไว้แล้ว เขาก็ได้รับบาดเจ็บมากมาย สั่งให้เธอเนี่ยพยายามติดต่อขอความช่วยเหลือ แล้วก็เรียกรถพยาบาลมา แต่หัวหน้านักสืบเนี่ยอยู่ๆเขาก็รู้สึกแปลกๆขึ้น รู้สึกได้ว่าได้ยินเสียงภายในสัตว์ประหลาดเนี่ยกำลังเสียใจอยู่ กระทั่งเขาไปเห็นสร้อยคอที่ซ่อนอยู่ในขน ของสัตว์ประหลาดเข้า และหัวหน้านักสืบเนี่ยก็จำมันได้แล้วว่า อ๋อ ไอสัตว์ประหลาดตัวเนี้ย น่าจะเคยเป็นเด็กชายคนหนึ่งที่เขาเคยพบ เป็นเด็กชายที่เขาพบเจอโดยบังเอิญ เพราะว่าเป็นเด็กส่งหนังสือพิมพ์คนหนึ่งที่หัวหน้านักสืบเนี่ยเคยคุยเล่นด้วยอยู่บ่อยๆ กระทั่งเขาย้ายบ้านใหม่แล้วก็ไม่พบเด็กชายคนนี้อีกเลย หัวหน้านักสืบจึงพยายามเรียกสติเด็กชายในคราบสัตว์ประหลาด จนเขารู้ตัวแล้วก็คำรามออกมาเสียงลั่น ซึ่งก็ดูท่าว่าเขาจะเศร้ามากๆนะที่กำลังทำตัวไม่ดีอยู่ แต่ในท้ายที่สุดเนี่ยหัวหน้านักสืบก็ ต้องจำใจแทงสัตว์ประหลาดตัวนี้ด้วยท่อเหล็กขนาดใหญ่ สัตว์ประหลาดก็สิ้นใจไปในที่สุด หัวหน้านักสืบก็เลยแหวกร่างของสัตว์ประหลาดตัวนี้ แล้วก็พบว่ามันมีเด็กชายคนนั้นอยู่จริงๆ แต่ว่าเหลือแค่หัวของเด็กชายแล้วก็ลำตัวแค่เสี้ยวหนึ่งเท่านั้น ซึ่งเขาก็ตายไปแล้วนะ ตายอยู่ในตัวของสัตว์ประหลาด ระหว่างนั้นรถพยาบาลก็มาถึง และหน่วยก็มาช่วยทั้งสองได้สำเร็จ ก็คือรอดสองคน หัวหน้านักสืบกับสาวนักสืบอีกคนนึง หัวหน้านักสืบเนี่ยก็เลยสั่งให้เก็บศพของสัตว์ประหลาดตัวนี้ไปตรวจสอบด้วย ก็จบตรงนี้ ซึ่ง มันก็ไม่ได้มีอะไรต่อนะ ไม่ได้บอกว่า ทำไมเด็กชายคนนี้ถึงกลายเป็นสัตว์ประหลาด อาจจะมีการ วิจัยอะไรสักอย่าง และหัวหน้านักสืบเนี่ยจะทำยังไงต่อไปเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นอันนี้ เพราะว่าเขาจะต้องหยุดมันอยู่แล้ว แต่ว่าก็ไม่มีต่อ เราไม่ได้เขียนแบบว่าภาคต่อให้นะว่าเกิดอะไรขึ้น เราก็ให้มันจบไปอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีเท่านี้ บ๊ายบาย